อันนี้ไฟวิ่งแบบสีลุ่มนะครับสามารถที่จะปรับความเร็วนะครับมีปุ่มปรับความเร็วอยู่นะครับปรับความสว่างก็ได้นะครับจะมีปุ่มปรับความสว่างอยู่นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดเพลงกันดูดีกว่านะครับ เอาล่ะครับเดี๋ยวมาดูรีวิววิธีการใช้งานไฟเส้น r g b ตัวนี้กันนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเส้นที่ไฟสามารถวิ่งเป็นสีลุ้งได้ทั้งเส้นนะครับเป็น a r g b นะครับมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันครับหเลยก็จะประกอบด้วยตัวไฟเส้นนะครับสมีคู่มือนะครับในซองนี้จะมีคู่มือแล้วก็ตัวคอนโทรลเลอร์นะครับตัวควบคุมไฟนี่ครับสารีโมทรีโมทตัวนี้มันจะมีฐาน้วนะครับวิธีใช้ก็แค่ดึงพลาสติกตัวนี้ออก ใช้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟเส้นข้างในกันนะครับแกะดูเลยอ่ะห่อมาอย่างนี้นะครับนี่ครับความยาว5เมตรนะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีมีกาวในตัวนะครับสามารถไปแปะตรงไหนก็ได้พร้อมใช้นะครับสะดวกมากๆนี่ครับเป็นกาว 3M นะครับพร้อมใช้เลยนะครับพร้อมติด เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันวิธีการใช้งานนั้นก็ง่ายแสนง,ง่ายนะครับเพียงแค่เรานี่ครับตัวคอนโทรลเลอร์นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณรีโมทนะสีดำดำเนี่ยเอาตัวนี้ครับสายไฟตัวนี้ต่อเข้ากับตัวคอนโทรลเลอร์นะครับจากนั้นตรงหัวนี่ครับต่อเข้ากับอะแดปเตอร์เสียบปลั๊ก่ะไฟมาแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้รีโมทกันนะครับใช้งานรีโมทก็แกะพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะนี่แกะปึ๊บพร้อมใช้งานครับกดไปเลยนี่สีเขียวสีน้ำเงินสีขาวนะครับลองนี่อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนไปเลยครับ นี่คนระไฟตรงกับรีโมทนะครับตรงกันนะครับมีหลายโหมดนะครับเฉพาะแค่แค่แคอนโทรลด้วยรีโมทต,ตัวนี้ก็เยอะแล้วนะนี่ครับปรับโหมดได้นี่นะ,ไ,นนะไฟไฟวิ่งแยกแต่ละจุดได้นะครับเป็น a r g b นะครับ มันนะครับไม่ใช้งานสนุกได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นไฟสีเดียวทั้งเส้นนะอันนี้ไฟวิ่งเป็นจุดๆได้นะครับนี่ครับปรับได้หลายโหมดมากนี่วิ่งสีลุง่งว้านี่วิ่งสีลุงทั้งเส้นเลยอันนี้ไฟวิ่งแบบสีลุงนะครับสามารถที่จะปรับความเร็วนะครับมีปุ่มปรับความเร็วอยู่นะครับ นี่ครับอันนี้ช้าเพิ่มความเร็วปรับความสว่างก็ได้นะครับจะมีปุ่มปรับความสว่างอยู่นะครับนี่ครับอันนี้ลดแสงครับปรับให้สว่างขึ้นสวยมากนะครับของจริงสวยมากนะครับตัวนี้สุดๆเลยครับครบครับจะ ให้ไฟวิ่งเป็นแบบสีเดียวทั้งเส้นก็ได้ครับหรือจะวิ่งเป็นสีลุ้งก็ได้นะครับตัวนี้จบเลยนะครับเล่นตามโหมดดนตรีได้อีกนะครับแล้วถ้าปรับ,ปรบไปปรับในแอปนี้โหมดเยอะมากครับ ที่ตัวคอนโทรลเลอร์ก็กดได้เหมือนกันนะครับนี่สีลุ้งนะครับสวยงามครับของจริงสวยมากนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโหมดโหมดดนตรีกันนี่ฮะอันนี้กดโหมดดนตรีแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเสียงพูดเข้าไปเนี่ยไฟแวบแวเลยโหมดดนตรีก็เนี่ยครับกดตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยเป็นโหมดดนตรีทั้งหมดนะครับ ปรับปรบปรุ่มนี้ก็ปรับได้อีกหลายโหมดนะเนี่ยโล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 ฮะโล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 เดี๋ยวมาลองเปิดเพลงกันดูดีกว่านะครับปุ่มปรับตามจังหวะดนตรีนะครับแล้วกดซ้ำนี่ได้อีกหลายโหมดเลยนะครับ ทีนี้การใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับในคู่มือจะมีสำหรับ QR Code สำหรับโหลดแอปนะครับเล่นในแอปก็ปรับโหมดได้อีกเพียบเลยนะครับนี่ครับสามารถที่จะเข้าไปโหลดแอปใน QR Code ที่ในคู่มือได้เลยนะครับซึ่งในแอปก็จะมีโหมดอีกเยอะมากครับแต่ที่จริงแค่รีโหมดก็เยอะแล้วครับ โอเคครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับตามราคาที่โพสต์ไว้เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ